ครับวันนี้เราก็มาเที่ยวงานพระธาตุพนมเป็นวันสุดท้ายครับ นี่เราก็เดินชมบรรยากาศภายรอบนอกไปก่อนครับช่วงนี้ นะครับเดินชมบรรยากาศภายรอบนอก ครับมาสักการะนะครับ สถู เก่าฮะ ที่ของเก่าพระธาตุพนมฮะ ที่หักพังลงครับที่เอามาเก็บไว้ตรงนี้ฮะ เราก็จะไปชมกันไปกราบไหว้กัน ครับ ไปมาชม ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในงาน
ไปก็ออกทะลุพุ่นเลย
ธาตุพนมครับวันนี้แดดร้อนไปหน่อยครับวันนี้
ทางทางพุ่นทางแม่น้ำโขง
นะครับสถูที่อยู่กลางน้ำครับเป็นของเก่าครับ
ทางเวียนก็ไปตลาดได้เลยหรือว่าสิไปแม่น้ำโขงก็ต้องไปฟังพีเด้
ของเก่าที
ว่าเราจำทางผิดได้เว้ยแม่น้ำโขงอยู่ฝั่งพีเด้
่ หัก พังลงครับก็มาเก็บรักษาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับที่มองเห็นอยู่ข้างหน้า นะครับที่มองเห็นอยู่ครับ
บ่
นะครับไปชมบรรยากาศได้เลยครับช่วงนี้
นี่เราก็เดินงานเดินเที่ยวงานพระธาตุแล้ว บรรยากาศ
พร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทนายวิรัตสิริปุย และก็นางสาวนันทการเพิ่มทองจากจังหวัดยโสธรครอบครัวด้วยหนึ่งร้อยบาท ยายปู่อัคศรีวรจากบ้านหัวลุงพุ่มสองร้อยบาทนางสาว
ครับคลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศนะงานพระธาตุพนมอะ
ธัญ กรแซ่ตั้ง จากจังหวัดสมุทรสาคร
เอาบรรยากาศมาให้ชมกัน
ร่วมทำบุญด้วยเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทและก็อาจารย์พานุศักดิ์
นี่เป็นบรรยากาศทั่วไป งานพระธาตุ
พร้อมและครอบครัวเด้ออาจารย์พานุศักดิ์พร้อมและครอบครัว จากจังหวัดสมุทรสาครหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีคุณโยมอมรินทร์อัศวบุตรพร้อมและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ก็มียายชำนาญ ยายชำนาญคำป้องพร้อมและครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแล้วก็นายนันทพงศ์คำป้อง
นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปฮะ
หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ไปหาเที่ยวไหนได้เนาะ ตอนนี้ก็มีนาย ตอนนี้ก็มีนายณรงค์ชัยยักษ์จันทร์ หนึ่งร้อยบาทนายธรรมพร เปโปเตอร์เบลเลอร์หนึ่งร้อยบาทนายเวชยันต์คำป้อง หนึ่งร้อยบาทนายพลชัยคำป้องหนึ่งร้อยบาท ต่อมาก็มีนาย ต่อมาก็มีครอบครัวนายทองสุขพวกคำปาจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งร้อยบาทคุณโยมไหลพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแม่อุลาเสมาหนึ่งร้อยบาทพร้อม
องค์ภาพเก่าโบราณ
พระสามเทพกิโล
ที่อาจารย์พระครูปรีชากรได้
ต่อมาก็มีนายทุนทองจากเมืองชมเขตสปปลาวสองร้อยบาทนางพร้อมครอบครัว
ให้เจ้าที่ได้ทำขึ้นมา
จากเมืองชมเขตสปปลาวหนึ่งร้อยบาท
แต่ว่าเอาภาพเดิมๆมาขยาย
นายเฉลิมลาภมณี
ให้ใหญ่และก็ พระครู
ครับวันนี้เราก็จะมา
สุวิมลธรรมสถิตท่านก็แห่ไปแล้ว
ครับถวาย นะแห่ต้นเงินกันครับ
อาเขียนชื่อเด้อสิได้ประกาศอนุโมทนา
นะครับ ถวาย ต้นเงินแก่องค์พระธาตุนะ
ให้เราเทวดาได้ยินให้เราพระอินทร์ได้ชื่นชมให้พระพรหมได้สาธุสุโขโมทนา
มา แห่ ครับ ตอนนี้กำลังรอความพร้อมกันอยู่ครับ รอกันอยู่ ครับจะถ่ายบรรยากาศให้ชมไปก่อนครับช่วงนี้
เออเอาง่ายๆว่าชื่อหัวหน้าครอบครัวแล้วก็วงเล็บก็ได้
รอความพร้อมกันครับ
ไปเอาเงินสู่คนแต่นี่ไปฮอดเพนฮอดเที่ยงยังบ่แล้วอยู่อ่านซื้อ เอออีโตนโคศกนะแม่ โคศกก็ร่างกาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เออออกโรงพยาบาลมาได้สองสามมื้อนะแม่ เบื่อปลาส้ม <laughs> เอออาหารเป็นพิษ เออโม่เขามาให้อุปคุตจะขอพระนอนพระง่าพระร้อยบาทแล้วก็นางสาวนงคราน กีเรียงร้องครอบครัวหนึ่งร้อย
ครับตอนนี้เราก็จะแห่ต้นเงิน รอบองค์พระธาตุนะครับ เพื่อที่จะนำไปถวาย แก่องค์พระธาตุพนม เราก็ชมบรรยากาศการขบวนแห่ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
จากอำเภอทีจังหวัดชลบุรีพระอาจารย์ทองลุยโสธโร คุณสุทิศ เกลือแม่ จากบัวใหญ่นครราชสีมา ร่วมทำบุญเป็นจำนวนอีกสองร้อยบาทคุณวิรัตช่วยชูทรัพย์พร้อมครอบครัวคุณจินตนาหงแก้วภูเขียวพร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพพลุ ปิดงานครั้งที่หนึ่งเป็นจำนวนเงินอีก
แห่รอบเดียวอ่ะ
สามร้อยบาทแม่สูงวิภวาพร้อมครอบครัวจากบ้านพระกลางทุ่ง สองร้อยบาทคุณสุวิทย์ไร่งามพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแม่ดาศรีลาริศจากมุกดาหารเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทแม่น้องปีแต่ชาติพร้อมครอบครัวจากมุกดาหารเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณนริดาอยู่ศรีคุณ
แห่รอบเดียวอ่ะ
ครับหลังจากเขาแห่แล้วครับเราก็จะนำต้นเงินมาถวาย
คุณนิกรคุณ คุณบุญโฮ
ถวายแก่พระคุณเจ้าที่ท่าน
คุณจอมศรี
พระอาจารย์นั่งนั่นน่ะ
นั่งประจำอยู่
พร้อมครอบครัวดวงศรีครอบครัวเกียรติการ
อยู่ที่จุดรับ
ครอบครัวราชวัฒน์
อ่ะขยับเข้ามาอีกเด้อคุณแม่เด้อขยับเข้ามาอีก
ก็ให้ญาติโยมท่านไปถวายครับเราก็
ขยับเข้ามาเพิ่มอีก
ต้องได้เข้าไปด้วยครับ
ขยับเข้ามา
นะครับนี่ก็คือบรรยากาศการถวายต้นเงิน
เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มา
รอบองค์พระธาตุ บรรยากาศ
เอาขยับเข้ามาเด้อ
หนึ่งร้อยบาทคุณรักวรแห่งสำนักพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณสำราญ
ว่าใครพระอายขึ้นมา
คุณโส
ครับ
คุณรุ่งทิวาเจริญสุขพร้อมครอบครัวจากอำเภอขอน
นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะครับที่ญาติโยมหรือแต่พุทธบริษัท มาร่วมกัน นะครับ ไหว้พระธาตุหรือเวียนรอบพระธาตุนะครับ
ครอบครัว จากแขวงสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทคุณสุภัตราพิมพ์จากคุณทัชนกพิมพ์จากคุณสุภวิทย์พิมพ์จากคุณสุภวิทย์ คุณคำพีพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแม่ดำ จากจังหวัดชุมพรสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทคุณสุพร คุณสุพรศรีทันนกคุณภูยะนาพร้อมครอบครัวจากอำเภอท่าหัวเป็นจำนวนเงินอีกห้าร้อยบาทคุณเกรียงไกร แสงสุวรรณพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทคุณกรวีสาราภูพร้อมครอบครัวท่าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณ คุณ สามร้อยบาทคุณธีรพงศ์ เยี่ยมจากกรุงเทพมหานครเป็นจำนวนเงิน เป็นจำนวนเงินสองร้อยบาท ครอบครัวชัยมงคลครอบครัวศรีสุพรรณโดยคุณสิริวัฒน์อธิคมคำดาพร้อมครอบครัวจากจังหวัดสระบุรี ถวายปัจจัยค่าหัวอีกหนึ่งร้อยบาทคุณชัดชัยคุณดวงกมลสุวรรณคำภูพร้อมครอบครัวโดยบุตรโดยธิดาลูกๆหลานๆจากจังหวัดสระบุรีถวายปัจจัยเพื่อเป็นพุทธบูชาและค่าหัวองค์พระบรมธาตุเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันบาทคุณแม่ปิ่นเท้ากายพร้อมครอบครัวจากจังหวัดสระบุรีถวายปัจจัยค่าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณคำดา พร้อมครอบครัวจากจังหวัด
นี่เราก็เอาบรรยากาศนะที่ พุทธบริษัทนะ กำลัง เดิน เวียนรอบพระธาตุนะมาให้ชมกัน รู้สึกว่าวันนี้แดดจะร้อนหน่อยนึงครับ นะครับเลยเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับช่วงนี้ นะครับบรรยากาศที่ ญาติโยมพุทธบริษัท กำลังไหลขบวนมา นะครับไหว้องค์พระธาตุ เวียนรอบองค์พระธาตุ เอาบรรยากาศมาให้ชมกัน
สองร้อยบาทคุณสุพรชัยราชคุณทองสาสุราชพร้อมครอบครัวค่าหัวสองร้อยบาทคุณวลีคุณวลีคุณคุณเปรมุชาคุณเวียคุณสุริยานาโศกคุณธนพลนาโศกพร้อมครอบครัวหนึ่งเยาวชนคนเก่งเด็กชายสุภพรพันแก้วพร้อมครอบครัวถวายปัจจัยค่าหัวสองร้อยบาทลูกหลานครอบครัวจากจังหวัดร้อยบาท ตามจำนวนที่เรียนนิยมสุภพรธนรัตน์คุณ
นี่เรา ก็หลังจากเรากราบไหว้เสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายรอบนอกนะองค์พระธาตุนะ
สุการนาทีพร้อมครอบครัว
ที่ ชาวบ้านแล้วก็
เป็นจันขัน
พี่น้องมา
เอริกา
ครับ ไหว้กัน นี่ก็เป็นบรรยากาศ
พร้อมครอบครัว
ภายรอบนอก
ก็เป็นบรรยากาศทั่วไปฮะ
ชมบรรยากาศภายรอบนอกไปเรื่อยครับ
บรรยากาศรอบๆองค์พระธาตุ
รวมทั้งหมดหกร้อยบาท เอาขอบคุณอนุโมทนาพี่น้องคนก่อนนะครับ
นะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
เออให้บ้านผลงามกับนั่งเข้าไว้นั่นแหละ ให้ให้ผลก่อน